รายการบอกเล่า965 A Day in the Life ช่วง Healthy Talk
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะพบกับดิฉันฤดีมาปางพุฒิพงษ์เช่นเคยนะคะในรายการบอกเล่า965 ช่วง Healthy Talk ทาง FM 96.5 แห่งนี้นะคะหรือคุณผู้ฟังจะฟังผ่าน Facebook Live Thinkingradio ก็ได้นะคะเราจะได้เห็นหน้าค่าตากันทุกคืนวันศุกร์เราก็จะมาฟังเรื่องราวของผู้คนที่ผ่านประสบการณ์ต่างๆมามากมายนะคะหลายท่านเป็นแบบอย่างให้เราเอาไว้สอนลูกสอนหลานหลายๆท่านก็ให้อุทาหรณ์สอนใจให้กับเรานะคะและในวันนี้เราก็จะได้พบกับหนุ่มใหญ่ไฟแรงอีกท่านหนึ่งค่ะที่มีความหลากหลายเหลือเกินในชีวิตของเขานะคะแต่ที่แน่ๆเขาน่าจะมีความสุขค่ะพบกับคุณเอกราชอินทรวิศิษฏ์กันค่ะสวัสดีค่ะคุณเอกค่ะ
สวัสดีครับปู
สวัสดีค่ะค่ะ ยังไงบ้างคะชีวิตดิฉันเกริ่นเอาไว้แล้วนะคะว่าชีวิตของคุณเอกเนี่ยเป็นมาแล้วสารพัดอาชีพนะคะตั้งแต่
ครับ
จะเรียกว่าเหนือฟ้าใต้บาดาลก็ได้นะคะคือเธอบินขึ้นไปถึง บนท้องฟ้าแล้วเธอก็ดำ ลึกลงไปถึง ใต้น้ำนะคะแล้วก็ยังมีอะไรอีกหลากหลายเลยในชีวิตของคุณเอกราช
นั่นน่ะสิครับก็ไม่รู้จะเป็นอุทาหรณ์หรือเป็นแบบอย่าง
<laughs> ก่อนอื่นก็
<laughs> หรืออาจจะแบบว่าทั้งสองอย่างก็เป็นไปได้
ได้ค่ะได้ประโยชน์แน่นอนค่ะดิฉันมั่นใจนะคะก่อนอื่นก็อยากให้คุณเอกได้เล่าถึง
ครับ
อาชีพต่างๆที่เคยทำมาแล้วก็ชีวิตของคุณเอกราชที่ผ่านแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องมาให้พวกเราฟังกันค่ะ
ครับก็อย่างที่ทราบนะฮะเราเรียนที่เดียวกันเรา
ค่ะ
จบจากเศรษฐศาสตร์จุฬาก็เป็น classmate กันนะฮะก็ค่อนข้างสนิทกันเพราะว่านั่งโต๊ะเดียวกันด้วย จริงๆผมอ่ะค่อนข้างภาษา เอากันเองแล้วกันนะฮะผมค่อนข้างแรก ก็ไปหลายโต๊ะ แต่หนึ่งในโต๊ะประจำก็เป็นโต๊ะคุณปู
ค่ะ
ก็มีเพื่อนสนิทอยู่ในโต๊ะคุณปูเยอะ
ค่ะ
ก็ ตอนที่อยู่จุฬาก็อาศัยบุญเก่าที่เป็นนักกีฬาคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนนะฮะก็เป็นนักว่ายน้ำเป็น นักกรีฑาก็ ว่ายน้ำให้กับจุฬาและด้วยความที่คณะเรามันเป็นคณะที่ผู้ชายน้อย
น้อยมาก
ก็ถูกบังคับให้เล่นกีฬาเกือบทุกชนิดนะฮะฟุตบอลก็ต้องเล่น วอลเลย์บอลยังต้องเล่นเลยนะฮะ แล้วก็ ว่ายน้ำโปโลน้ำก็เล่นเกือบหมดทุกอย่างนะฮะ จากนั้นพอจบมาก็ ไปช่วยคุณพ่อที่บริษัทที่คุณพ่อก่อตั้งขึ้นมาเป็นเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์เพราะว่าคุณพ่อเป็นเภสัชกร
อืม
ก็หลังจากนั้นก็คุณพ่อก็ไปร่วม ทำบริษัทน้ำเกลือ ก็ผมก็มีส่วนร่วมใน บาง part นะฮะโดยเฉพาะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า CAPD หรือน้ำยาล้างไตเนี่ยผมเป็นคนริเริ่ม โดยพาหุ้นส่วนจากเยอรมันมา
อืม
ร่วมทุนกับบริษัทของคุณพ่อ ก็ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะก็เป็นความภูมิใจเล็กๆที่เรามีส่วน นะฮะแต่จากนั้นเนี่ยด้วยความแรดอีกแหละนะฮะก็มันอยู่นิ่งไม่ได้ก็เลย ไปสมัครเป็นสจ๊วตเพราะว่าตอนนั้นการบินไทยเนี่ยไม่ได้เปิดรับพนักงานมา10 ปี
อืม
ก็เป็นปีแรกหลังจาก10 ปีก็เปิดรับผมก็ไปสมัครแล้วก็โชคดีที่เขารับมานะครับ ก็ สนุกดีวันที่เขาคัดเลือกว่าจะต้องว่ายน้ำ50 เมตรเนี่ย
สบายมาก
รุ่นผมเนี่ยปกติเนี่ยที่เขาเล่ากันมาเนี่ยก็คือ ทุกคนก็โดดลงไปแล้วก็กระเสือกกระสนว่ายให้ครบ50 เมตรแต่รุ่นผมเนี่ยด้วยความที่มันไม่ได้เปิดรับมานานแล้วก็เหมือนกับ เด็กจบมหาวิทยาลัยสดๆร้อนๆมากันเยอะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็น athlete ก็พอเขาบอกให้กระโดดเนี่ยทุกคนก็ว่ายเหมือนกับแข่งว่ายน้ำคือโดดแล้วก็สับกันอะไรกันแล้ว
ค่ะ อาฟังดูน่าสนุก
ผมยังจำได้เลยรู้สึกว่าจะมีกัปตันโยธินก็มานั่งดูด้วยนะฮะแกก็เห็นพวกเราตั้งแต่เด็กๆที่
ค่ะ เออ
sport club แกก็ขำใหญ่เลยแกบอกว่านี่มัน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ายให้ถึง50 เมตรแล้วมันเป็นการแข่งว่ายน้ำ นะฮะก็สรุปแล้วเราก็ไปเป็นสจ๊วตอยู่8 ปี
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ก็ช่วงนั้นก็ไม่ได้ทิ้งการออกกำลังนะฮะเป็นเหมือนกับเป็นนิสัยที่ถูกปลูกฝังมาก็เวลาไปต่างประเทศที่อากาศดีๆเราก็จะมีรองเท้าไปวิ่ง แล้วเราก็จะชักชวนเพื่อนที่หลายคน ที่รู้สึกว่าหุ่นชักจะเริ่มไม่เข้าที่แล้วชักจะเริ่มอ้วนแล้วก็ไปวิ่งกับเรา ก็เหมือนกับว่า
ค่ะ
เราก็มีส่วนช่วยเพื่อนหลายคนให้ไม่ต้องกล่าว เพราะว่าถ้าน้ำหนักเกิน
อ๋อ เขามีระเบียบด้วยใช่ไหมคะ
ก็มีระเบียบฮะก็มีระเบียบถ้าน้ำหนักจะเยอะเกินไปอะไรไปเนี่ยเขาจะให้กราวลงมาเพื่อที่จะ
ว่า อืม
จัดการ เอาหุ่นให้เข้าที่แล้วค่อยกลับไปพิมพ์ใหม่
เรีย โอ้เพิ่งทราบนะคะเนี่ยอืมค่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็ เป็นไปได้สัก8 ปีก็อิ่มตัวก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรอย่างอื่นอีกละ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมีเพื่อนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเป็นวิศวกรเป็นสถาปนิกหลายคน
ค่ะ
นะฮะก็เราก็เลยได้ใช้ความเป็นเศรษฐศาสตร์ของเราเนี่ยสักทีหนึ่งเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็มาเปิดบริษัททำอสังหา ก็เริ่มจาก basic เลยอ่ะหาที่ดินที่มันอยู่ในทำเลพอใช้ได้ แล้วก็ทำfeasibility study ความศึกษาความเป็นไปได้ทางการเงิน ซึ่งก็ใช้มโนเอานะฮะเพราะไม่มีใครรู้หรอกตอนนั้นแต่โชคดีที่ช่วงนั้นมันเป็นช่วงก่อนฟองสบู่ ก็ หาเงินกู้ก็ไม่ยากแล้วก็ขายก็ไม่ยาก ก็ทำไปได้เรื่อยๆจนกระทั่งในที่สุดแล้วเนี่ยก็ ถึงขั้นทำคอนโดค่อนข้างจะ ใหญ่โตหน่อยนะฮะคอนโดหลัก
อืม
พูดง่ายว่าหลักร้อยล้านอ่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ฟองสบู่แตกพอดีเลยปี 40 Finance ก็ปิดกัน50กว่า
อืม ค่ะ
Finance
ค่ะอือฮึ
เราก็มีผลกระทบเพราะว่าลูกค้าเรากู้ Finance เกือบทั้งหมดนะครับไม่มีใครกำเงินสด
อืม
มาซื้ออสังหา
ค่ะ
ก็ทำให้ตอนนั้นต้องเหมือนกับว่า คือหลังจากนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรดูเดือดนะฮะทุกคนก็เจรจาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ได้อะไรได้หมดแหละ
ค่ะ อืมค่ะ
มีบริษัทรับซื้อหนี้บริษัทอะไรแล้วก็ทุกอย่างก็ haircut อะไรกันก็แต่ที่จะเล่าข้ามก็คือว่าพอในระหว่างนั้นน่ะที่เราไม่มีอะไรทำเนี่ยเพราะว่า เขามีกระบวนการ process ต่างๆนานาเนี่ย เราก็ คิดว่าเอ๊ะเราไปอยู่ภูเก็ต ไปเหมือนกับหนึ่งก็พักผ่อนไกลๆสองก็คือ
ค่ะ
ไปดูลู่ทางและ ประกอบกับเราก็ชอบเล่นกอล์ฟนะฮะก็เลยไปซื้อ member สนามกอล์ฟที่ตอนนั้นดังที่สุดระดับโลกเลยคือ Blue Canyon ที่มีแข่งจอห์นนี่วอลเกอร์มีไทเกอร์วูดมาชนะมีเกรกนอร์แมนเฟดคัปเปิลอะไร
อืม ค่ะ ค่ะ
ดังๆระดับโลกมากันเนี่ยและสนามนั้นก็
อืม
คือถ้าไม่ได้เป็นสมาชิกเนี่ยมันจะต้องจ่ายค่าเล่นเนี่ยแพงมาก
ค่ะ
หลายหลายหลายพันเนี่ยครึ่งหมื่นเพื่อจะเล่นได้แต่พอเราเป็นสมาชิกเนี่ย
อืม
ในระหว่างนั้นที่เราไม่มีอะไรทำเนี่ยเรารับ คนที่อยากจะเล่นเนี่ยพาไปเล่นเพราะเรามี guest ได้ไงฮะ แล้วเราก็มีรายได้จากการที่เราพาเขาไปเล่นโดยที่เขาไม่ต้องจ่ายราคาเต็มเขาเป็น
อืม ค่ะ
guest ของเรา
อืม
ก็เลี้ยงชีพได้เลยนะฮะเลี้ยงชีพได้เลยคือวันหนึ่งมี
ค่ะ
guest 2-3 คนเราก็ได้เล่นกอล์ฟที่เราชอบและเราสนุกกับมันในเวลาเดียวกันก็เราทำให้คนอื่นเนี่ยได้เล่นกอล์ฟสนามที่เขาฝันว่าจะเล่นด้วย นะฮะ
อืม
อันนี้อยู่ภูเก็ตมันก็ว่าง มันก็ไม่ได้ต้องทำงานอะไรก็สุมหัวกันกับเพื่อนๆนะฮะก็ ไปไปมาก็ คิด การใหญ่บอกว่าเบียร์เราเนี่ย มีแต่เบียร์ยี่ห้อใหญ่ๆยี่ห้อดังๆทำไมเราไม่มีเบียร์ยี่ห้อที่มันเป็นท้องถิ่นแล้วก็เป็นเบียร์ที่ สมัยนี้เขาเรียกคราฟต์เบียร์นะฮะสมัยก่อนเราไม่ได้เรียกอย่างนั้น
อืมใช่ค่ะค่ะ
ครับเราก็เลย ริอ่านทำเบียร์ของจังหวัดขึ้นมาเดิมเนี่ยใช้ยี่ห้อภูเก็ตไอแลนด์ลาเกอร์ลาเกอร์นี่มันเป็นชนิดของเบียร์ชนิดหนึ่งนะฮะมันมี
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เบียร์ดำ stout มันมีเบียร์ พิลสเนอร์มันมีเบียร์ต่างๆนานาอันนี้เราไม่ได้มาคุยกันเรื่องเบียร์ก็ไม่ต้องลงรายละเอียด
ค่ะ <laughs>
ว่า ลาเกอร์นี่ก็คือเบียร์พื้นฐานทั่วไปที่คนดื่
ค่ะ
มง่ายดื่มไม่ยากผู้หญิงดื่มได้ผู้ชายดื่มดีก็เราก็ทำภูเก็ตไอแลนด์ลาเกอร์
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยพอเราทำไปได้สักพักหนึ่ง
รุ่งไหมคะรุ่งไหมคะเป็นที่นิยม
ก็ใช้ได้นะฮะในแต่ว่าเนื่องจากการทำเบียร์เนี่ยการสร้างแบรนด์เนี่ยมันต้องใช้ทุนเยอะ เหมือนกับว่าพอเราทำไปทำมาก็เรียกทุนเพิ่มมันก็ลำบากยากเย็น เหมือนว่าตังค์หมดแล้วนะต้องเอาตังค์เพิ่มอะไรเงี้ยมันก็ฝรั่งที่มาหุ้นกับเราก็เริ่มเกี่ยงงอนเริ่มงอแงเริ่มอะไรเงี้ย
มัน ค่ะ มันจะออกแนว OTOP อะไรพวกนี้หรือเปล่าคะ
เราไม่ได้กะทำเป็นโอท็อปนะฮะแต่ว่าเพราะโอท็อปมันหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ยเราทำเป็นจังหวัดเลยเป็นเบียร์ของจังหวัดแล้วเราก็ส่
อืม อา อ๋อ ค่ะ
งขายกรุงเทพด้วยแล้วก็
ค่ะอ๋อ
เวลามันมีงานใหญ่ๆมีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเราก็เอาเบียร์เราไปสนับสนุนเพื่อให้คนรู้จัก
ไปออกบูธ
แล้วเราก็
อืม
ขนเบียร์ไปขายที่กระบี่ด้วยเพราะกระบี่ก็เป็นจังหวัดท่องเที่ยวข้างๆภูเก็ต
ค่ะ อ๋อค่ะอยู่ติดกัน
แต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ค้นพบว่า เราทำงานไม่ค่อยสะดวกเพราะหุ้นส่วนเยอะ เราก็เลย
อืม
เหมือนกับ ยุบ ไม่ใช่ยุบอะเราก็ปล่อยให้มัน fade ไปแล้วเราก็ไปตั้งเบียร์ที่ชื่อตรงเลยคือจากภูเก็ตไอแลนด์ลาเกอร์เราก็ไปตั้งเป็นภูเก็ตเบียร์เลย
ค่ะ
แล้วเราก็ออกแบบแบรนด์ใหม่อะไรใหม่แล้วคราวนี้ก็เหลือหุ้นส่วนเป็นเฉพาะคนไทยด้วยกัน
อืม
ที่เป็นฝรั่งที่หลักการเยอะต้องประชุมต้องอะไรเยอะๆเราก็ ไม่ได้อยู่กันตรงนั้นละก็มาอยู่คนไทยนะฮะแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายว่าหุ้นส่วนก็ไม่สบายมากแล้วก็ ตอนหลังเราก็มีปัญหาคือภูเก็ตเบียร์นี่ขายดีนะฮะทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะฮะ
อ๋อเหรอคะ
แต่ว่าเราได้ขายกิจการไป
กี่ปีมาแล้วนะคะ
โอ้นานมากฮะน่าจะ20 ปีแล้วฮะ
ประมาณ อะฮะ โอ
น่าจะ 20น่าจะสัก20
้โอ้
ปีแหละ
อืมถ้าทุกวันนี้ยังมีอยู่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยนะคะ
ทุกวันนี้ยังมีอยู่แต่ว่าเราได้ขายกิจการไปเนื่องจาก
อา ค่ะ
หนึ่งเนี่ยเรามีประสบปัญหาเรื่องเราไม่มีโรงกลั่นของตัวเอง ในขณะนั้น และเราก็คิดว่าโรงกลั่นที่เราใช้อยู่เนี่ย เราจะใช้ได้ต่อไปแต่ปรากฏว่า พอเรา ถึงช่วงนั้นจริงๆเนี่ยโรงกลั่นก็ถูก บริษัทต่างชาติซื้อไป นะฮะคือบริษัทเบียร์ต่างชาติจากฟิลิปปินส์เนี่ยซื้อไปก็ทำให้เรา ขาดตอนอยู่2ปีในระหว่างที่เขาซื้อโรงกลั่นไป
ค่ะ
renovate ไปอะไรใหม่
ค่ะ
ในช่วง2ปีนั้นน่ะ ผมตัดสินใจ ขายส่วนของผมไปก็หุ้นส่วนผมก็ตัดสินใจจะยังอยู่ ก็เลยทำให้ผมไม่ได้เป็นเจ้าของภูเก็ตเบียร์แต่ภูเก็ตเบียร์ยังอยู่
ค่ะ
นะฮะปัจจุบันนี้ภูเก็ตเบียร์ก็ถูกขายไปให้กับนักลงทุนที่เขามีความชอบในแบรนด์นี้
ค่ะโอ้นะคะ ค่ะ
นะฮะก็
ค่ะคุณ
เป็นอดีตอันหนึ่งที่เราเคยไปทำทีนี้พอเราไปอยู่ภูเก็ตเนี่ยด้วยความว่างที่เล่าให้คุณปูฟังเนี่ยว่าเราทำธุรกิจด้วยแล้วเราก็เย็นเราก็ออกกำลังกาย
ค่ะ
ก็ภูเก็ตมันก็เป็นภูมิประเทศที่เหมาะอยู่แล้วนะฮะมีทะเล
อือฮึ
มีภูเขาเราก็ขี่จักรยาน
ค่ะ
mountain bike แล้วเราก็จ็อกกิ้งรอบเขื่อนบางวาดที่ทุกวันนี้ ผมเห็นใน Facebook ที่คนภูเก็ตไปออกกำลังกายเขาก็ยังไป จ็อกกิ้งรอบเขื่อนบางวาดกันอยู่นะฮะรอบเขื่อนบางวาดนี่มัน6
อืม
กิโล ก็ถ้าจ็อกกิ้งรอบ
เขื่อนอะไรนะคะบางวาดเหรอคะ
บางวาด
ปางวาด
ครับ เป็นเขื่อนที่อยู่ใจกลางเมืองเลยอยู่ตรงสนามกอล์ฟภูเก็ตคันทรีคลับ
อืม อืม อืมค่ะ
เย็นๆเราก็ไป จ็อกก่อนที่จะมืดนะฮะไปสัก 5 โมงแล้วก็จ็อก6 กิโลใช้เวลาประมาณสัก45
ค่ะ ค่ะ
นาทีก็ครบรอบเขื่อน
เรียกว่า เรียกว่าชีวิตเนี้ยไม่เคยขาดเรื่องการออกกำลังกายเลย
ก็ ถือว่าอย่างนั้นก็ได้นะฮะเพราะว่าก็สลับกันไปช่วงที่ ขี้เกียจหน่อยก็ขี้เกียจว่ายน้ำเพราะมันเรื่องเยอะมันต้อง
ค่ะ
เอาชุดว่ายน้ำต้องไปหาสระต้อง อะไรเงี้ยสระผมอะไรก็ วิ่งนี่มันจะง่ายสุดคือมีรองเท้าก็วิ่งได้เลยอะไรเลย
อืม ค่ะ
แต่พอไปภูเก็ตเนี่ยมันไปเจอกิจกรรมที่เรา ตื่นตาตื่นใจเราตื่นเต้นเพราะว่ามันมีภูเก็ตไทรแอธลอนก็คือไตรกีฬา
อื
แข่งที่ลากูน่าในเครือโรงแรมลากูน่าเราก็ตกใจมากว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วย
ม ค่ะ ค่ะ
สมัยนั้นนะมีแต่ฝรั่งแข่งมีคนไทยประมาณ5 คน เราก็เลยไปศึกษา ไปเจอโปรกอล์ฟคนหนึ่งซึ่ง นั่งซ้อมกอล์ฟอยู่ที่สนามเดียวกันก็คือที่ภูเก็ตคันทรีที่เขื่อนบางหว้านี่แหละ ก็นั่งคุยกับเขาทุกเย็นเลยว่าที่เขาไปแข่งมานี่เป็นยังไงต้องเตรียมตัวยังไงต้องมีอุปกรณ์อะไรต้องอะไรยังไงซ้อมยังไงอะไรเงี้ย
ค่ะ
คุยกันจน
ที่สุดแล้วก็เข้าไปสู่วงการนี้จนได้
เข้าวงการนี้จนได้ก็เลยไปสมัครสมัยก่อนค่าสมัคร1,000
คือวงการไตรกีฬา
บาทเองนะฮะ
ค่ะ
สำหรับคนไทยสำหรับฝรั่งอาจจะแพงกว่าหน่อยหนึ่ง ก็ไปถึงก็เด๋อด่ามากเลยเพราะว่าทุกคนมีจักรยานแบบระดับโปรใช้2 นิ้วคีบก็หิ้วขึ้นมาได้เนี่ยของเรานี่จักรยานแบบหนักมากแล้วก็
อืม
กางเกงสำหรับกีฬาที่ มีฟองน้ำสำหรับ support เพราะเราต้องขี่จักรยานหลายชั่วโมงเนี่ยก็ไม่มีก็ไปซื้อหน้างานเลยฮะขาย
ค่ะ ค่ะ
กันหน้างานแล้วก็สมัครก็จำได้ว่าปีแรกก็คือปี 1999 ปีที่สองก็ยังไม่หายคันก็สมัครต่ออีก2 ปีติด
อืมไตรกีฬานี่มันก็คือมีว่ายน้ำใช่ไหมคะจักรยานแล้วก็วิ่ง
ก็ปีสอง ใช่ ใช่แต่ว่าทีนี้ไตรกีฬาแต่ละที่เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆคือไตรกีฬาระดับที่
สามอย่าง ค่ะแล้วอะไรก่อนอะไรหลัง
คือไตรกีฬานี่ทุกไตรกีฬามันต้องว่ายน้ำก่อนอยู่แล้วเพราะมันอันตรายถ้าเกิดว่าไปขี่จักรยานก่อนหรือไปวิ่งก่อนแล้วไป
อืมค่ะ ว่าย เดี๋ยวหมดแรง
ขี่ มันก็อันตรายแต่ว่าที่ว่าแตกต่างก็คือว่า
อืม
คำว่า Olympic distance หรือ Standard distance เนี่ย ก็คือว่ายน้ำ ปกติก็คือ 1.5 กิโลนะฮะก็คือกิโลครึ่ง
ค่ะ
จากนั้นก็ไปปั่นจักรยาน 42 กิโล แล้วก็ หรือประมาณ 40 นี่แหละแล้วก็ไปวิ่งอีก 10 กิโลอย่างเงี้ยเขาเรียก
อืมอืม
ระยะ standard
อืมว่ายปั่นวิ่ง
ทีนี้ก็หลังๆก็ ครับแต่คราวนี้ด้วยความที่ภูมิประเทศของลากูน่าไทรแอธลอนเนี่ยมันไม่เหมือนใคร มันจะต้องไปว่ายน้ำในทะเลเขาก็เลยให้เป็นว่ายน้ำในทะเลเนี่ย
ค่ะ
เสร็จแล้วก็มาว่ายน้ำ ในบึงของลากูน่าโรงแรมลากูน่าบีชรีสอร์ท
ค่ะ ฮะ
เพื่อที่จะเข้าไปในจุดที่เอาจักรยานมาจอดเขาเรียก transition ก็เลยกลายเป็นว่าว่ายน้ำที่ลากูน่าเนี่ยก็ต้องว่ายน้ำ 1.8 โล เสร็จแล้วด้วยความที่ภูมิประเทศมันมีขึ้นเขาลงเขาแล้วก็กว่าจะกลับมาได้อะไรได้ก็กลายเป็นขี่จักรยาน55โล แล้วก็วิ่งอีก12กิโล คือมากกว่าเขาหน่อยหนึ่ง เขาก็เลยจะเรียกว่าระยะนี้เป็นระยะเฉพาะของ
อืม
Laguna Triathlon
อืม
ก็เป็นการจุดประกายนะฮะแต่หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เล่นนะฮะผมก็หยุดไปหลายปีเพราะว่า
โอ้โฮ เขาถึงได้เรียก ค่ะ เขาถึงได้เรียกว่าอะไรนะคะคนเหล็กใช่ไหมคะคนที่แข่งเนี่ย
หลังจากนั้นก็ คือจริงๆ Iron Man เนี่ยมันจะมีอีกรายการหนึ่งซึ่งหลังๆผมกลับมาเล่นไตรกีฬาเนี่ยมันจะมี Iron Man จริงๆ Iron Man จริงๆเนี่ยระยะที่เป็น Full Iron Man เนี่ยซึ่งตอนนี้เมืองไทยยังไม่เคยจัดนะฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นระยะโหดมากๆต้องว่ายน้ำ 3.8 โล แล้วก็มาขี่จักรยาน180
อืม
กิโล
ค่ะ
แล้วก็มาวิ่งอีก1มาราธอนก็คือวิ่งอีก42กิโล ทีนี้ด้วยความที่เมืองไทยยังไม่ค่อยมีศักยภาพที่จะจัดระยะนี้เนี่ยเขาก็จัดระยะเขาเรียกว่า 70.3 70.3 คือ
ค่ะ
Iron Man 70.3 คือว่ายน้ำโล 9 แล้วก็
ค่ะ
ไปวิ่งไปขี่จักรยานอีก90กิโล แล้วก็มาวิ่งอีก21กิโล ซึ่งผมจบ ระยะเนี้ย 70.3 เนี่ยมาสอง
อืม
ครั้งแล้วคนที่จัดเนี่ยก็คือจัดที่บางแสน
ค่ะ
โดยได้โลโก้คำว่า IM คือ Iron Man เนี่ยมาจากเมืองนอกเลยนะฮะซึ่ง
สมัยนั้นขอโทษนะคะสมัยนั้นเนี่ยนักกีฬาเฉลี่ยอายุจะประมาณสักเท่าไรคะเพราะว่าดูแล้วมันเหมือนมันต้องใช้แบบอื้อฮือพลังมหาศาล
ครับ ก็มีถ้าเป็นต่างชาตินี่เขาก็จะมีเกือบทุกอายุเลยนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอายุที่เป็นผู้ใหญ่หน่อยขึ้นไปจนถึงอายุ60กว่าสมัยนั้นมีคนไทยที่เป็นเจ้าของ
อืมเหรอคะ โอ้ ค่ะ
ภูเก็ตบ๊ทลากูนเนี่ยคือคุณคณิตยงสกุลเนี่ยแก
ค่ะ
ลงตอนนั้นแกก็อายุ60กว่าแล้วนะฮะ
อืม
แล้วผมก็ได้ข่าวว่าแกก็เล่นมาจนกระทั่งแกอายุ70กว่า นะฮะ
ด้วยกติกาเดียวกันด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันแต่ว่ามีความหลากหลายทางอายุเนี่ยเหรอคะ
กติกาเดียวกันนะฮะ ใช่ฮะ เพราะว่า concept ของการเล่นไตรกีฬาเนี่ยไม่ได้ไปชนะใครชนะตัวเอง
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ก็ตอนที่ผมจบ Iron Man ปีแรกผมก็อายุ60นะฮะ แล้วก็จบ
อืม
Iron Man ปีที่2ก็อายุ61ก็ใช้เวลาเกือบ8ชั่วโมง <laughs> ไม่
โอ้โฮ
ไม่ไม่
<chuckles>
ไม่ใช่น้อยเลยก็
ค่ะ
สนุกดี
คุณเอกมีฉายาในวงการนี้ว่าปู่ <chuckles> มีคน
ใช่เพราะว่าบังเอิญผมแต่งงานเร็วไงอันนี้ก็อาจจะเป็นอุทาหรณ์ไม่ใช่แบบอย่างคือผมจบมาผมก็แต่งงานเลยแล้วก็
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
แต่งงานเลยเสร็จก็ ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ ก็ต้องแยกทางกันแต่ว่าก็มีลูกที่น่ารักทิ้งกันไว้นะฮะก็ความโชคดีก็คือหนึ่งเนี่ยผมได้เล่นไตรกีฬากับลูกผมจบไตรกีฬากับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไตรกีฬาระยะ standard เนี่ยกับลูกเนี่ยนับครั้งไม่ถ้วนในสนามไตรกีฬา
อืม ค่ะ
โดยที่บางสนามผมชนะลูกอีกก็คือผมว่ายน้ำเร็วแล้วก็
อืม ค่ะ
ช่วงนั้นเวลาฟิตจักรยานแล้วก็เข่ายังไม่พังเนี่ย
ค่ะ
ก็วิ่งไม่แพ้ลูกเท่าไหร่ ก็จบ
ค่ะ
ด้วยเวลาที่เร็วกว่าลูกจริงๆแล้วผมจบมาราธอนด้วยเวลาที่เร็วกว่าลูกทั้งสองคนนะฮะผมจบมาราธอนแรกที่เชียงใหม่
อืม ค่ะ
ใช้เวลาประมาณ5ชั่วโมงนิดๆในขณะที่ลูกเนี่ยใช้เวลาเกิน5ชั่วโมงครึ่งทุกคน
ค่ะ โอเค ค่ะ
แล้วก็ มันก็เป็นสิ่งที่ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้น ในชีวิตปกติบ่อยๆที่พ่อเนี่ย จะจบสนามไตรกีฬาไอออนแมนเนี่ยพร้อมืลูก
อ ม
แล้วก็มาถ่ายรูปรับเหรียญด้วยกัน
สุดยอดนะ
แล้วก็ ที่ได้ฉายาว่าปู่เนี่ยเพราะว่าเนื่องจากผมแต่งงานเร็วอายุ24ผมก็แต่งงานแล้ว แล้วเสร็จแล้วผมเกิดปีชวดลูกผมก็เกิดปีชวด
ค่ะ อืม
นั้นลูกผมมาห่างผม24ปี
ค่ะ
แล้วพอลูกแต่งงานเนี่ย ก็มีหลาน
อย่าบอกนะว่าหลานเกิดปีชวด
ทันช้ายทันโต
<chuckles>
ใช่ฮะซึ่งก็กลายเป็นว่าผมเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ Triathlete Granddad
อื
เป็นฉายาปู่ไตรกีฬา
ม อา
ก็ปีที่สองที่แข่งไอรอนแมนที่บางแสนเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
มันจะมีโค้งโค้งหนึ่งที่จะต้องวิ่งผ่านโรงแรมซึ่งลูกเขาก็พาลูกสาวเขาซึ่งเป็นหลานปู่เนี่ยมาเชียร์อยู่ที่โค้งโค้งนั้น
ค่ะโอ๊ยน่ารัก
ครับแล้วก็ โค้งสุดท้ายที่ผมจะวิ่งเข้าไปเส้นชัยเนี่ยซึ่งต้องวิ่งอีกประมาณกิโลหนึ่งนะ
ค่ะ
ก็พอกำลังเหนื่อยกำลังดีเลยก็ ลูกก็อุ้มหลานมา
อื
ก็
ม
มาให้ปู่หอมก่อนที่ต้องไปวิ่งอีกประมาณกิโลหนึ่ง
เออ
ก็เป็นภาพที่มันก็ไม่ใช่ปกติอ่ะเพราะว่า
<chuckles>
มันหายากอ่ะที่ปู่จะได้มีหลานมารับขวัญปกติหลานต้องมารับขวัญปู่นะอันนี้ปู่
อา ค่ะ ปกติปูต้อง
ต้องมารับขวัญหลานแต่อันนี้เป็นหลานมารับขวัญปู่
เออ ค่ะค่ะ
ก่อนจะวิ่งเข้าเส้นชัย
ค่ะเอกคะ คุยให้คุณผู้ฟังฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วนะดิฉันนะคะนั่งนับนะคะคุณผู้ฟังว่าคุณเอกราชเนี่ยเธอผ่านอะไรมาบ้างนะคะตั้งแต่เป็นนักธุรกิจ กับทำธุรกิจกับครอบครัวเป็นสจ๊วตเป็นเปิดบริษัทอสังหาริมทรัพย์ไปอยู่ภูเก็ตทำเรื่อง กอล์ฟนะคะทำเบียร์และจนในที่สุดเนี่ยมาแข่งมาราธอนเนี่ยยังมีอะไรที่คุณเอกราชยังไม่ได้เล่าอีกมากมายรวมทั้งในวงการบันเทิงที่เหมือนจะเฉียดเข้าไปในวงการในแบบมีถ่ายปกเป็นหนุ่มแพรวอะไรกับเขาด้วยอะไรตรงนี้เล่าข้ามไปหรือเปล่าคะ ดิฉันค้นประวัติคุณเอกราชมาเพื่อที่จะมาสัมภาษณ์ในวันนี้โอ้โหตะลึงเลยค่ะ นางมีแบบละครมาเฉียดในชีวิตด้วยคืออะไรคะ
จริงๆเราอ่ะก็มีส่วนที่อยู่ในเส้นทาง เดียวกันนะที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านั้นนะเพราะว่าพอปีหนึ่งเนี่ยเราก็มีละครคณะ
<chuckles>
แล้วเราก็เล่น
ค่ะ อ๋อตั้งแต่ตอนนั้น <chuckles>
เราก็เล่นละครบนเวที ในวันที่เป็น
<chuckles>
มันเป็นอีเวนต์อะไรนะฉลองอะไรสักอย่างของคณะนะ
อะไรรับน้องรับน้องอะไรนี่แหละ
ปีแรกเราก็เล่นเป็น ผมเล่นเป็น พิธีกร
อืม
คุณปูเนี่ยเป็นมิสอะไรนะ
มิส ประกวด
คุณปูเป็นมิสอะไร
มิสยูนิเวิร์สไม่ต้องอะช่างเหอะลงรายละเอียด <laughs> เขินเขินเขิน
ก็ผมแต่งสูทขาวเลยเป็นพิธีกร
เออจำได้จำได้
ซึ่งตอนนั้นน่ะเราเรียนรดอเราก็เลยผมเกรียนแต่เราได้ อภินันทนาการวิกผมจากใครจำไม่ได้ละ
อ๋อนั่นใส่วิกเหรอคะ
แล้วก็ ใส่วิกวิกผมยาวเลยแล้วก็
อืม อืมอืม
ก็มีพรรคพวกเนี่ยก็มาเล่นเป็นไอ้ป๊อปจำได้ป๊อปเป็นมิสแอฟริกา
อ่าอ่าอ่าเล่าตัดเข้า
ตั้ง
เรื่องเป็นหนุ่มแพรวเลยแล้วกัน
เออ ก็เลยพอจบจากวันนั้น
ค่ะ
เนี่ยก็มี
เอาเป็นว่าได้แรงบันดาลใจ
แมวมองมาหาเลย ถ้าใครจะจำกันได้เนี่ยมันจะมีหนังมีละครมีหนังเลยมีหนังเรื่องสลักจิต ซึ่งจะมีตัวพระเอกเป็นอเดียวและมีนางเอกชื่อจอยจอยกับอเดียวอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อ่า ค่ะ อืม
แล้วก็จะมี พระรองชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งซึ่ง มีคนติดต่อให้ผมมาเล่นบทนั้น
แล้วได้เล่นไหมคะ
สุดท้ายผมไม่ได้เล่น แต่ว่าคนที่เล่นเนี่ยรู้สึกจะไม่อยู่แล้วมั้งชื่อเอกลักษณ์ยลบินพี่เอกเอกเหมือนกัน
อืม อ่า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 
แต่ว่าที่ผมไม่เล่นตอนนั้นเพราะว่าเขาถามว่าผมไว้ผมได้ไหมผมบอกผมไว้ไม่ได้เพราะผมเรียนรดอ
อ๋อไม่งั้นดังไปแล้วว่างั้นเถอะ
ผมก็เลย ครับแต่ว่าเสร็จแล้วหลังจากนั้นพอขึ้นปีสองเนี่ยก็มีถ่ายเปรียวถ่ายแพรวถ่ายละละนาก็เป็นอดิเรกฮะไม่ได้จริงจังอะไร แล้วก็มีคนมาชวนเล่นละครช่องเจ็ด
มีแมวมอง
ก็อย่างที่เคยบอกคุณปูว่าเล่นเป็นหุ่นยนต์เพราะแข็งมาก
<laughs>
มากแล้วก็
เพื่อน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 บอก
ละครก็ไม่ได้เปรี้ยงปร้างอะไร
<laughs> เอาเป็นว่าสรุปแล้วเนี่ยนะคะทุกอาชีพทุกชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยมันให้อะไรกับคุณเอกราชบ้าง
ละคร ครับ
คุณเอกราชลองสรุปให้คุณผู้ฟังได้ฟังสิคะว่าอย่างที่บอกค่ะมีทั้งอุทาหรณ์มีทั้งเรื่องดีๆที่น่าจดจำ
ครับ
มันให้อะไรกับเรา
ก็ จริงๆก็อุทาหรณ์ผมจริงๆมันไม่ได้มีคำคมอะไรคือเราไม่มีวันรู้หรอกว่าวันข้างหน้าเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น มันมีอะไรที่มันมาเรามีโอกาสเราก็ลองทำดู
อืมค่ะ
เราก็ไม่เสียดายนะอย่างทุกวันนี้ผมมีคนมาถามผมนะว่าผมเสียดายไหมที่ผมใช้ชีวิตสมรสแต่งงานเร็วไม่เชื่อพ่อแม่
ค่ะค่ะ
ผมก็บอกเขาว่าผมไม่เสียดายเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมได้ลูกที่น่ารักมากแล้วผมจะกดอันดูไม่ให้เกิดลูก ที่ มันเป็นเด็กดีมากเนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำยังไง บอกว่าถ้าจะไม่แต่งงานเร็วแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่มีลูกและไม่มีแตมแตมมารับ ปู่ตอนที่อยู่ตรงอีก1 กิโลจะถึงเส้นชัยเนี่ย
ปู่ต้องเสียดาย
ผมก็เลือกไม่ได้
ค่ะ
นะครับมันประมาณอย่างนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันมีโอกาส ก็ลองทำดู
อืมค่ะจริงๆแล้วคุณเอกราชยังมีอะไรที่จะมาแลกเปลี่ยนให้เราฟังอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่พบกันอีกช่วงหนึ่งของรายการค่ะ
รายการบอกเล่า965 A Day in the Life ช่วง Healthy Talk